ขึ้นมาที่
เอ้าเกิดมาก็เริ่มเลยนะครับ
กลาง
เริ่มมาใครเป็นใครเป็น ใครเป็น มาดังใครเป็น ไม่ มาตังเวนฮะ มาตังเบน เบอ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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาตังเบน
ไปเป็น
มาตังเบน
อ้าว
วันนี้ผมกลับมาอยู่กับไก่ด้ากระดีกระดากระดาโอ
ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเกม
ตรงที่ผม เกมเกม
เกม
เดี๋ยวให้ภาพภาพเลยนะ
เก
แบบตัดภาพเลยภาพเลยเออ
ม ตอนนี้อยู่ดีๆเราก็ได้เป็นแล้ว
เออ วันนี้ผมกะว่าจะอาจจะเพื่อนนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเพื่อนไม่ว่างทั้งสองคนเลย เออเพื่อนอีกคนนึงก็ไปวัดเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่ว่างเว้นกรรม เฮ้ยกระดากระดีตาย มาตั้งอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน อยากเห็นนายอ่ะมันจะเป็นกระดากระดีกระดากระดาโอ ต้องการหามาตัง เฮ้ยเจ้าได้แรงแล้วมาตังมาตัง มาตังอย่าเข้านะเฮ้ย มีคนจะช่วยช่วยวะโอ้ อ่าเราฆ่ากันได้นะแต่ว่า ผมขอให้มาตังดูก่อนกระดากระดีกระดากระดาโอนอน ผมอยากผมก็ควรลืมแหละมาตังดูดูมาตังมาตังมาตัง กิดากระดีกระดากระดาโอนอน
ไม่รู้
กิดานอนดู <laughs> กิดากระดีกิดากินาโอ
ทำไม
โอ้กระดากระดีกระดากระดาโอนอนเลยทุกคน อย่าลืมอ่า ช่วยช่วยเพื่อน ที่เพื่อนไม่ว่างจะมาทำ ยูทูบ กับผมด้วย เพราะผมอยากเพราะผมกะว่าจะอัด YouTube อีกคนนึง ไปทำไปอาบน้ำเอ๊ะอีกคนนึงไปไปไปวัดอีกคนนึงไม่ว่าง
สวัสดี
เวรกรรม คนอื่นอาจบอกว่าค่อยวันอื่นก็ได้
เราก็ได้อยู่
แต่ผมไม่ได้อยากจะอัดวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้แม่หยุด แม่หยุดปุ๊บ ถ้าผมอัด YouTube แม่อาจจะด่า <laughs> เอาว่าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วผมจะไม่ให้ตังค์แม่ตลอดชาติหยอกหยอก
ตอนนี้เราก็ได้เป็นฆาตกรแล้ว อุ๊บ
ตอนเด็กหาตังค์ได้นะครับ จะเหลือหนึ่งบาท <laughs> จะเหลือหนึ่งบาทดิกม ไอ้มาตังเวนฉันจะฆ่าแกคาคาต่อไปกระดากระดีกระดากระดาโอข้าจะจะจะฆ่าแก
ก็มาหา เราก็สักคน
ก็ก็จะให้นายดูไงว่ากีดากระดีกีดากระดาโอนอน ชิเกนะเกนอนอ่ะวอด ผมนอนอยู่ เฮ้ย จอเริ่มแดง เอาฉันนอนอยู่แล้ว ฉันนอนอยู่แล้วแล้วนายจะมาฆ่าฉันอีกเยอะ ฉันนอนอยู่แล้ว สงสัยเขาไม่กลัวมาตังนะเพราะว่ามาตังเป็นยูทูบเบอร์ เขาไม่ชื่นชอบมาตังยอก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 
ฝากติดตามด้วยนะทุกคน
ไม่เออฝากติดตามผมด้วยไม่ตั้งภาพนะที่แก เพื่อน ใครก็ได้ช่วยชวนได้ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเอี่ย ไอ้มาตังเวน ทุกคนอย่าลืม อ่า dislike มาตังด้วยนะครับเดี๋ยวผมตั้งภาพให้ยอมยอมไม่ตั้ง <laughs> อย่าลืม ถ้าถ้าใครรู้ช่องมาตังก็อย่าลืมไม่ต้องไปติดตามนะครับ ไม่ต้องไปติดตามนะครับเพราะว่าเขาเขาฆ่าผม
คนทุกคนไม่ต้องไปติดตามกันนะ
กดไลค์เพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ต เดี๋ยวตัดไปที่เกมจบแล้วนะครับ
ติดตามเพื่อ
โอ้ย ตัดไปที่เกมจบแล้วครับเอ้ยอย่าไปฟังตัดไปที่เกมจบ ไม่เออใช่ goodbye ตอนนี้ผมได้บรรลุสมองแล้วแต่ตอนนี้เกมได้อ่าเปิดประตูทางเปิดทางออกนะครับ
หนึ่ง
นี่ใครฆ่ามาตาฆ่าได้เท่าไหร่ได้กี่คน ผมได้เหรียญห้าบาทได้เลเวลได้สี่สิบเลเวล เอฟ พี สี่สิบ เอฟ พี มาตั้งได้ค่าค่ากี่คนนะ มาตั้งค่ากี่คน ดาบ วี ไอ พี ดาบดีเจนฉันจะฆ่าแกไอ้แก่ อะไรนะ อ่าบ้านผมอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ย คำหยาบคือสิ่งไม่ดี คำหยอกเล่นคือสิ่งดี มาดูกันว่าดาบผมมีอะไรครับบรู
อะไรนะ
อุ้ย ผสมดาบเหรอ ผสมดาบ เชโซ เยสเซเยสโซเยสซา นี่คือการผสมดาบอุ้ยทุกคนทุกคนดีนะดีนะ
ใช่
หาทำเลยหาทำ
ปีนไหมทุกคนปีน
วิระดับเดนดีเจนเดมโบเหรอเดมโบต้องใช้เจมอะ
แม็ก
ใครเป็นนะใครเป็นใครเป็นใครเป็น
Oh no!
เฮ้ย แต่นั้น
Oh no!
เอ้าทำไมผมเป็น
อ่ะ
ผมจะเป็น chicken nugget ฉันจะเป็น chicken nugget อ่ะ
ติดตามเพื่อให้ฉันหลอด
ฉันอยากเป็น chicken nugget
เออ
ตฉันอยากเป็น Chicken Nugget
I'm so sorry นายอย่า
เนี่ย Chicken Nugget นะโอ
ฆ่าฉัน นายอย่าฆ่าฉัน
้ ฉันอยากเป็น Chicken Nugget ฉันไม่อยากเป็นตัวนี้ ทุกคน
นายอย่าฆ่าฉัน
ไม่
No
หาย เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็โหนะเฮ้ย
อย่าฉันขอร้อง
โหแบบ ร่างบูเมกา
ฉัน ฉันยังไม่อยากตายเร็วเร็ว
ผมไม่อยากเป็นตัวเนี่ยทุกคน นอนนอนสวัสดีครับคุณผู้หญิง ไม่เคยรักใครกับเธอมาก่อน <laughs> อย่าลืมติดตาม Chicken Nugget
ไม่เม
อย่าลืมติดตาม Chicken Nugget
ไม่ ไม่ต้องติดตามมาเลยทุกคน
อย่าลืม ติดตามเพราะผมเป็นคนดัง
ดังพ่อมึงอ่ะ
เออนี่เป็นไรวะเอเอติเก ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยหรอกแกไปตายซะ โอ้ทุกคนผมไม่อยากเป็นตัวเนี่ยขอไปด้วยนะครับ ถ้าผมเป็นตาหน้าถ้าผมเป็นตาหน้านะ ผมจะเป็น Chicken Nugget ฮาฮาเลยไอตัวนี้มันไม่เห็นฮาเลยมันน่ากลัวมากกว่าอีก ตอนเด็กๆผมไม่ชอบตัวนี้มากเลยผมแบบดูแล้วผมอยากฆ่ามันจริงๆไอเนี่ยดูแล้วโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ดูแล้วเผลอฝันว่า อันนี้เจ้านี่มันฆ่าพ่อฆ่าแม่เออ นอนนอนผมไม่อยากดูเลย น่ากลัวแต่ตอนนี้ผมเกลียดมันแล้วมันไม่ได้น่ากลัวแล้วนะ ทุกคนอย่าลืม
คน
ทุกคนอย่าลืมทำร้ายตุ๊กตานี้ด้วยถ้าทุกคนถ้าพ่อแม่ใครซื้อ โอเคไหม ได้เลย ไม่มีใครเม้นในช่องผมเลย
คน
ตอนนี้ผมโดน dislike ด้วย ไม่มีใครมีคนไม่มีมีคนอ่า ไลค์ไม่มีใครอะไรวะ อ๋อ เขาเลิกติดตามผมทำไม ไปลองดู ฉันจะพาแก
เวลาทั้งหมดแล้วเร็ว
วันถึงเวลานั้นนกคงดีโอริโอกิราซิกมาใหญ่ ที่นี่ปากิโมมันถึงเวลานั้นนกคงนี้ที่นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศสกิบิดีที่นี่บากิโมมันถึงเวลานั้นนกคงนี้โอริโอกิราซิกมาใหญ่
ไม่เลย
โอริโอกิราซิกมาใหญ่
ไอ้นั่นนี่ฉันไม่ดี
ดีใส่ดีนะคะเพราะว่า เขาฆ่าผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมผมกำลังเป็น Chicken Nugget
นายมันขวาง
อยู่ ทุกคน ผมจะให้มาตัดผมจะให้ผมจะให้ดูว่า ฉันนอนหรือเปล่า ฉันเป็น Chicken Nugget ตัวจริง เฮ้ยมีคนคบยังไงเนี่ย อื ฉันโดนเกลียน โอ้โห ถ้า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 เป็นสิบห้านาทีนี่นะ คงคงถ้าเป็นสิบหกนาทีอ่ะ คงคงแบบ ไม่ต้องอัดยูทูบแหละ ไปเล่นเกมเล่นเกม obby ดีกว่า
เราจะกดตรงไหนดี
obby ครั้งหนึ่งแล้วก็จบเลย คลิปจบเลยถ้าไม่ตัดต่ออะไรสักอย่างเลย
เราจะกดตรงไหนดี ว่าชื่อชิกด
อายุยี่ฟอยุมเบอากานุมานุมเบอาเจมาดิงโก ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ย ซี บี ดี ซี บี ดี ซี บี ดี บี ดี บอมบอมบอม yes yes
นี่คือ คนนี้ คือคนนี้ เดี๋ยวดูคนก่อน ก็มีคือฆาฆาตกรที่ไรประโยชน์
ไรประโยชน์ตรงไหนฉันจะฆ่าแกไอ้แกไอ้ไอ้ป้าน้ำลาย <laughs> เขาน่าจะฆ่าแก
เรา ตอน
มันถึงเวลาหนึ่งนาที โอริโอกินลาซิกมาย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  ตายหนึ่ง โอ้ย อุ้ย chicken nugget ฆ่าได้กี่คนครับได้สองร้อยสิบห้า หกร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี แล้วผมฆ่าได้กี่คน ผมอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ นี่มามามาเปลี่ยนเปลี่ยน
ตอนนี้
เป็นตัวผมเลย
บ้านเรา ไม่เห็น
เอ้าพิซซ่า นายนายอย่ามาว่าฉันนะมาว่าฉันอะเป็นยูทูบเบอร์ดิแสนแสนดี
โอ้อย่าโม้
โม้ตรงไหน ไม่ มันคือตัวผม chicken nugget อะ มันต้องเป็นตัวผม ตอนนี้ผมเลเวลสิบสองแล้วนะครับ จากเลเวลสิบก็ได้เลเวลสิบสอง มาตามผีบ้า มันถึงเวลาหนังนกกมลีโอริโอกิลาซิกมายาย เฮ้ยผมไม่เอาตัวตลก ไม่ใช่ตัวตลกนะอย่าเอาตัวตลก
อะไร
ไม่ใช่ผมเอ้ยมีชื่อผมด้วยมีชื่อมาตั้งด้วย อุ้ย ไมเคิลแจ็คสัน คนตัวแหละคนละหลังคนละเรื่องแหละ ทุกคนผมเจอไมเคิลแจ็คสันตัวจริงนะครับ หยอกหยอกมาตังวันนี้เราจะได้เป็นวันนี้เราเป็นคนบริสุทธิ์
อยากขี้เกียจ
<laughs> มานะครับผมก็แค่ไอเฉย แกเหมือนจะตาย
โน่ฆาตกรอยู่ที่นี่
จริงเหรอ ฉันช่วยไหม ถ้านายเขียนฉันถ้านายบอกเขียนฉันต่อฉันจะฆ่าแกเอ๊ะ โอ้จะไม่ช่วยนาย
เราจะไม่ ไม่ตอแหล
มาเราจะได้จับมือเป็นลูกผู้ชายกัน
นายห้ามฆ่าฉันนะ เพราะตอนนั้นนายมาขวางฉันเราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
กฎคือฆ่ากันได้
Oh no
เฮ้
ไม่ได้
กฎคือฆ่ากันได้ โอ้เดี๋ยวเราก็ไม่ดังหรอกสักชาติหน้าจะดังอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย กฎคือฆ่ากันได้นะครับท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อมาตัง มาตังจะทำให้ผมไม่มีผู้ติดตาม
เพราะนั้นมันคือการแลบ
ห้าสิบผู้ติดตามผมจะไลฟ์สดด้วยเกมมันนะครับ ไม่มีใครกดติดตามเลยใครไม่กดติดตามเป็นเกย์ บอกเขาบอกถ้าเป็นเขาเป็นผู้หญิงคนนั้นซิกไม่ใหญ่ ใครขยับซิกไม่ใครไม่กดติดตามซิกไม่ใหญ่ มาสิครับ กาทาไหมครับ ว้าย เอื้อฉันโดนเขียนมาตั้งช่วยฉันด้วย
เนี่ย
เฮลมี
เนี่ย
ทุกคนได้เสียงหัวใจไหมผมใจผมเองหยอกหยอกไม่ใช่ผมใจผม มันเฝ้าผมอย่างเดียวเลยอ่ะเออไอเวเนี่ย ไอถุงขี้ควาย มันไม่อยากให้ผมตายเลย
นายห้ามฆ่า
กีดากระดีกระดากระดานโอนอน
นายห้ามฆ่าฉันเร็วเกินไป No
เฮ้ย
ไป
คือฉันตายอีกแล้ว ผมโดนกิดชิคเก้นนักเก็ตโดนเกียน ให้ก็ได้ช่วยผมด้วย
ใครขยะมัน
จะตายแล้ว มาตาย เร็วๆ เฮ้ยอุ้มได้เหรอเฮ้ยเกมนี้เกมเริ่มพัฒนาแล้ว เฮ้ยเร็วๆจะตายเลย ขอบคุณมากเลย มาตัง เพื่อนเพื่อนที่ดีที่สุดไม่ใช่
ไอ้อยู่
อ่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ในทำได้ดีแล้ว ในทำได้ดีเลย มีเบคอนสองล่างเบคอนสองล่าง
หนูจนเจอเด็ก
ข้างในนี้มีคุณผู้หญิง
ฉันมึงอาจจะ เนี่ย
เอาดังลงเหรอ
บังอาจออกไป หนีจากฉัน
หาตู้ไม่เจอ หาตู้ไม่เจอเอาไม่เจอกัน
ช่วยฉัน
ฉันไม่ช่วยฉันตายแล้ว
เนี่ย
เจ๊เสียงหัวเราะหัวเราะ เพื่อนผมโดนเกลียนฉันโดนเกลียนฉันโดนเกลียนฉันโดนเกลียน ฮ่า ดีไม่ได้เป็นฆาตกร มาเปลี่ยนตัวกัน
No ฉันจะตายตอนนี้เลย
ใครขยับเป็นเกย์ ฉันไม่ขยับ
ทำไม No ไม่ชีวิต
ทุกคนเป็นไหมเกมนี้เนี่ยผมชอบแบบเอาตัวตัวเองตัวละครตัวเอง ไม่ชอบเอาตัวละครผีบ้าผีบอก นอนนอนนอน นอนดังนอนนอน
ช่วยฉัน
ผมตายแล้วว้า
อยู่นะ
มีเสียงหาแล้วมั้ง <laughs> มาผมเป็นไมเอไมเมนิสครับผมเป็นไมเมเนตผมจะ ผมจะต่อคุณ ขอหาคุณไม่ติดตามผม
No
เฮ้ยแฉลงนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยแฉลงแฉลงแฉลงแซบแซบแซบเฮ้ย้
เย
ไอ้ห่านี่
ชนะ
อะไร
ชนะครับ
โอเค อ่า อี พี อ่าคลิปต่อไปเป็น เอส ซี พี ป่ะ
เออน่า
สบักโดนบิด ทุกคนเม้นมานะครับ
เดี๋ยว
ทุกคนอยากให้ผมเอา เอส ซี พี ไหมครับ เอา เอส ซี พี
ทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรไหมมา
เล่นเกมอะไรก็ได้ครับ ไม่ใช่เกมที่ผมไม่ชอบนะ เกมที่ผมไม่ชอบยัง คนเล่นนะครับ ผมจะเป็นมิสเตอร์บีให้ได้ เอ่อ ทุกคนครับ ทุกคนโทรหามิสเตอร์บีได้ไหมครับ เอ๊ะ โทรหาคุณดาฟอบบูมได้ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ ทุกคนโทรหามิสเตอร์บีได้ไหมครับ ผมอยากจะคุยกับมิสเตอร์บี ผมขอมิสเตอร์บีผมขอท้า ไม่ใช่ ผมขอนะมิสเตอร์บีขอมิสเตอร์โบอันหนึ่งได้ไหมครับ ขออันอันไหนอะไรก็ได้ ขออันหนึ่งมาที่นี่มาหามาให้ผม ได้ไหมครับมิสเตอร์บี เชื่อมิสเตอร์บีไม่ดูคือผมหรอกผมมัน ฉันย่อยกันไหม หยอกหยอกโอ้ my god แล้วได้ดีบังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ <laughs> ไปหานี่อีก เดียวกันไหมเนี่ย
เอามา
ว่าตอนนี้พวกเราจะสามัคคีกันแล้ว เริ่มแรกก็เจออ่า โน้ตบุ๊ก จอ เริ่มแรกเจอโน้ตบุ๊ก รอบที่สองเจอโถส้วมไฟ
เริ่มแรกเราเจอ เสือแก้ว
ตอนนี้ผมเป็นชิคเก้นนักเก็ตและผมตาย ผมตาย มาตายช่วยด้วยผมตายผมตายอยู่ค่ะค่ะ ถ้าผมตกปุ๊บตายตายทันทีตายแบบถาวร จะล้ม ไอ้ควาย ช่วยฉันด้วย ไอ้ควายนี่มันฆ่าบังอาจขาฉัน ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
นี่ นี่เราเจอนี่
ที่หลบ ห้านิ้ว โหตัวผมอ้วนขนาดนี้ใครมันจะเห็นใครจะไม่เห็น เห็นว่า เอ้ยไม่เฮ้ยไม่เห็นผมจริงเหรอ ว่าตั้งดูเกีย
แต่มันไม่เห็นนะจริงๆ
เออวะมันไม่เห็นจริงๆเออใช่ก็ดีนะ
ไม่เกี่ยว
ธรรมะธรรมโมธรรมะธรรมโม เฮ้ยผมเจอโน้ตบุ๊กอันนึงเอ๊ะ
ทุกคนจงดูให้จบ
อันนึงขายได้เจ็ดบาทเจอเอ่ออะไรวะโน้ตบุ๊กไม่ใช่
ขอร้อง
อ่ะแล้วออกไง
จงดูให้จบ
ขอรอแหละดูรู้ให้จบแต่เอ่อผมพูดมาแต่แต่เซียวนี้แล้วเขาไม่ดูจบหรอก แต่คนใครดูจบขอให้คงตายยอมเลย
ทุกคนฝาก
ใครดูจบ ขอให้เอ่อบานรวย
ใช่ใครดูจบขอให้บ้านรวย ใครดูไม่จบ ขอให้
ใครติดตาม ขอให้ใครติดตามขอให้เอ่อ
ใครติดตามขอให้
ขอให้เอ่อ
ขอให้
ขอให้มีเงินขอให้ไปติมร้านบิสเบตไม่ใช่
ขอให้
ใครไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ขอให้เจอคนดัง
เออ
ขอให้เจอคนดังที่เราชื่นชอบ ขอนะอันนี้ขอขอขอ
อันนี้มันไม่ได้อธิษฐานแค่พูดไปซุกซักซิกซัก พูดแบบกลัวคนต่อยอะ
ขัวคุณใจ ว่าเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีก
กัม กัมโบอัน
No
ที่มันเล็กมากเลยทุกคน
no no no
อะไร อะไรร่มเหรอ
ใช่
ร่มอยู่ไหนอะ
มันจะตายแล้ว
ร่มอยู่ไหนอะ โอเคฉันเห็นนายแล้ว ดูภาษาเกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว
อัมโบไอ ไปสักที
นายอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บันไดเนี่ย นายฉันจะตายแล้วฉันจะตายฉันจะตุย
ฉันเห็นมันมีฆาตกรอ่ะฉันกลัว ฉันจะกลายร่างเป็นชิคเก้นนักเก็ตที่อยู่ในข้างบน กัมโบอันนะมาตั้งแค่นก สปมาตั้งเป็นผีแกอาฆาตจะเขา ไอ้ฆาตกรนี่คนโง่เลยทุกคน โง่ชิบ ใครโหวตฆาตกรโง่ยกมือ สมัครยกมือกันทั้งกลุ่ม คนนายตายแล้ว
เรามาดูผี
เป็นฆาตกรโง่ชิบเป่งเลย
เรามาดูฆาตกรของจริงกัน
เข้ามาดิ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 ควาย เออขอโทษนะครับ เข้ามาดิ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 ครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิครับ เฮ้ยเกือบไม่รอด โอ้โหชนะ
ถ้าโดนฆ่ายังไงก็
ชนะได้สิบเอ็ดบาท รอดตรงไหนวะ
ถ้ามัน
ฆ่าแล้วฆ่าเลยนะฆ่าคือตายแล้วตายเลย
ว้าว
ฮะอะไร
นายลองทำอย่างนี้เลย
อย่าลืมติดตามอย่าลืม what help me ดี ดี ดีดี กีดากระดีกระดากระดาโออามีดูเดยวมากู
มาทุกคน
ทุกคนเคยเห็นคลิปหนึ่งไหมครับ
ดูสิ
ที่ที่ที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวที่เขาบอกว่า
ปิดเลย ปิดเลยนะ
กดไลค์เพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ต เป็นบาท
กระดากระดี
เฮ้ย
กระดาโอ
เพื่อนผมบวมนะครับ
คนเรามีเพื่อนแล้ว เรามีเรามี
ขอบคุณที่กดไลค์ ผมไม่คิดเลยกดไลค์ปุ๊บจะมีไอ้บวมฮะ
กระดากระดีกระดากระดาโอ
จะมีไอ้บวมนี่
กดไลค์ กดไลค์กับ กดไลค์กับกดติดตามเพื่อช่วยให้มันเหมือนคนนี้
ข้างในผมเป็น ข้างในผมเป็นเบคอน
กดกด
มีรูป เอฟ บี ไอ ผมคือ เอฟ บี ไอ ไปหาเรียกใครเนี่ย
กระดากระดีกระดากระดา
มาดูข้างในตัวเขากันครับอ่ะไม่ทันแล้ว โอ้
อีกแล้ว
คนเดิมเหรอ
อืม
ใช่เหรอ โมปะเออว่ะคนเดิม ไม่อุชอบนะเพราะว่าเขาโง่มากเลย เขาโคตรโง่เลย อยู่ต้นบันไดเขาเห็นเลย เขาเห็นแต่ว่าเขาไม่ขาดไอ้เขาแบบ แบบนี้ เฮ้ยเพื่อนรัก ไอ้บวม ทุกคนอยากเห็น ผมอยากเห็นไอ้บวมนี่จังเลยครับ อยากเห็นไอ้บวมจังเลยไอ้บวมมันเป็น ข้างในเขามันเป็นยังไง ผมเปิดเลยเปิดเผยนะครับเป็นเบคอน เบคอนที่เป็น
No ฉันไม่ได้ฆ่า
มือเอฟ บี ไอ แต่ทุกคนแต่บางคนอาจไม่ชอบเบคอนหรอก ก็เลยเอา บลัว ก็เลยเอา chicken nugget มาแทน
คนนี้
ผมเสียตั้งเจ็ดสิบ Robux เพื่อ chicken nugget อันเดียว ผมเสียตั้งอันนี้เลย หวังว่า chicken nugget อาจโดน nerf อาจโดนแบน
ไม่อยากรู้ว่าตอนนี้
แล้วผมจะได้ Robux คืนมา
เย้
ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นคือเจ็ดสิบ Robux ที่คุ้มค่า
เราเจ็บอยู่
เฮ้ยทุกคน
อืม
นายมาที่นี่ดิโอ้อยู่ข้างบน เฮ้ยนายหยุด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 ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่มาตังอยู่ไหนมาตัง อุ้ยเขาหลิวอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ฉันหาน้ำไม่เจอ
ดู ดูข้างบนฉันอยู่นี่ดูข้างล่าง
เออ
ฉันนั่นแหละ
นายฉันจะตายนายลงมา
เฮ้ย กระโดดขึ้น
เพื่อนนาย
ไอ้บวมไอ้บวมไอ้บวมเอ้ยไอ้ไอ้หาบวมช่วยฉันด้วยไอ้บวม
เบา
ไอ้บวมไม่ใช่ไอ้เบาไอ้บวม ไอ้กระดากกระดิกกระดากที่มันบวมบวมอะไอ้นั่นอะ ไอ้หาบวมบวมช่วยฉันด้วย
ช่วยฉันเยี่ยมดีฉัน
ไม่น่าช่วยมาตังเลยมาตังคือกับดัก หัวใจเต้นเต้นแรงๆเหมือนเธอทิ้งฉันไป มาตังจะตายแล้ว
เราต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เอามา เนี่ย
เฮ้ ไอ้บวมเพื่อนรัก
แล้วก็
ไอ้บวมเพื่อนรักนายอยู่ไหนอะ
ที่แท้คือฆาต
ไอ้บวมเพื่อนรัก ไม่ไอ้บวมเพื่อนรัก ไอ้บวมเพื่อนรัก ทำไมนายต้องเป็นแบบนี้อ่ะ ดูว่าบวมเพื่อนรักดูว่าบวมเพื่อนรักเขาจะรอด
สาม สอง หนึ่ง
นายเป็นไรไหม บวมเพื่อนรัก มาตั้งตายเลยบวมเพื่อนรักนายให้ช่วยฉันได้ไหมกดไลค์เพื่อช่วย chicken nugget มาเอี่ย
กดไลค์เพื่อทำให้ฉัน
สายเกินไปแล้ว
แต่ฉันก็ตายไปแล้ว
มีเวลา ศูนย์จุดศูนย์ วิที่จะกินที่จะเป็น chicken ที่จะช่วย chicken nugget วันนี้ผมหิวอะไรมากเลยนะครับ ผมเบิร์นหน้าดีกว่า ไม่เอาเหมือนเคยเบิร์นหน้าตั้งยี่สิบปีแล้ว มาหากินดีกว่า
ทุกคน เราว่าเราจะปิดคลิปแล้ว ฝากติดตาม กดไลค์ เมน แชร์
<laughs> ฝากกดไลค์ไม่แชร์เอาอะไรจะจะหยุดแล้วเหรอจะปิดแล้วเหรอ
Goodbye
โอ้ งั้น มามาตามมาตามมาตามมานี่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 
เรามาปิดคลิปตรงนี้กัน
มามามาปิดคลิปตรงนี้กัน
ฝากติดตาม
ฝาก กดไลค์ติดตาม
เพื่อช่วย ให้เราไม่ตายครั้งหน้า
ฝากกดไลค์กดติดตามอะไรให้เรียบร้อย
ฝากกดใจแล้วก็เม้น ให้ด้วยนะ
กดไลค์เพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ตติ๋ง ติ๋ง ฝากกดไลค์เพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ตนะครับ
พูด
Goodbye ฝากกดไลค์ช่วยเพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ต
แบบ
เฮ้ยอย่าบังดิ ไปทำหน้าปกคลิปก่อน เฮ้ยมาเอาไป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  ไอ้บวมเพื่อนรักบวมเพื่อนรัก โอ้โหไม่มีบวมมาตั้งออกไปเออ
เอา
ในกิกะ กูจะเอาหน้าปก บายบายบาย กดไลค์เพื่อช่วยชิคเก้นนักเก็ต